เอาตั้งเอาอยู่วิตอนใกล้ๆนี่ให้ เอายกได้ลิ ตั้ง
เอาไม่นะฟาดเอา
เอายก เอาบ่ เอิบ เอิบ
โอ้บ่ได้ กับยา
ออกซ้ำไม่ได้จักตัว เอิบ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 ขึ้นฟังอ่ะขึ้นฟังอ่ะขึ้นฟังอ่ะ ห่วงแล้วของแท้เนาะ ของแท้ต้องถอดหมวก กดยี่ติงอ่ะจับทีละตัว กดด่าเลย ว่าบ่แม่นของแท้วะ ตัวเดียวสองตัว บอกมา
หาแผลกันด้วย
เอิบเอิบยี่ติง เอิบ เดียว เข้าตัวเดียว ตามเล่นเลาะตลอดมันไม่ยอมออกจากฟัง อบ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  ฟางป่าทิมอ่ะ อบอบอบ อบ โอ้ยี่ติงโอ้ <laughs> โอ้โอ้โอ้
ปลาน้ำก็คือเบียร์ติง
อบออกซ้ำ เออ เออ พุ่นเสิร์ฟยายเสิร์ฟพุ่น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  พุ่นไปวางพุ่นดักหน้าพุ่น ไปวางเดินพุ่นรถอ่ะ โอ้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  โอ้ไปเอาไปวางดักหน้าพุ่นเดินไกลพุ่นเดินพุ่นอ่ะ อบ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  ได้พอตัวบ่สองสามตัว โอ้โอ้ มันเป็นพักแล้วจู้บ่วางให้มันตกลงพักพอดี ปลายุบยับยุบยับเลยดู เอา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  ไปเบิ้ลเลยยี่ติง เอา อบอบอบยกจู้ยก
มันบ่ลงอ่ะ
หลุดเบิ้ลเลย ใต้ย้อนเลย อึบอึบ ปลาลงไปลองพักเลย มีพักมันเลยเป็นตัวนี้จู้ข้างหลังเป็นตัวใหญ่ด้วยนะ
ทำไมไม่มาเอานี้ร้อยไออยู่ตรงนั้นทำไม
ขนาดยกขึ้นสูงๆก็ยังเต้นออกน่ะ
ทำแล้วจะมดเลย รู้ว่าป๋าโดดอยู่ตรงนี้อยู่ก็เดินมาไว้ไปเลย
เพียมาตั้งเพียอะไร เบิดเวลาก่อน อบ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  โอ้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 จู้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 โอ้โอ้โอ้ พี่ท้ายปากได้ดีป่ะเนี่ย นี่ละมองมันแตกโยกโยกมันนะ มองยี่ติงนี่ละช่วงนี้แหละเนี่ย
วางยอมไม่ได้สิ
ถ่ายมุมใดดี แตกจักจัก มุมนี้เราเห็นลายปากดี อึบอึบอึบ ทางนี้ขาทางนี้มันลอยเว้ย อึบอึบ
วางยอก็ได้
นั่นเห็นลงพักพอดีเนี่ยยังบ่ข้าง
ร่มแบบนี้ติ เฮ็ดจังไดอยู่ พูดอะ
พุ่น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 
พูดอะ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  พูดอะ
ออกบัดแล้วเหลือจักตัว
กระจังพ่อยกโยมากล้องเหมือนกันละ
เอายกไม้จุมาแล้ว อบ อบ
โอ้ยน้ำ อันนั้นลูก
อบอบเต็ดเบิด เดี๋ยวตัวเดียว
ยกให้ใครให้ลูกเขาเท่าลังเอ้ย
เออยกรถยกรถ
ไม่ได้ก็ได้
ซุ้มแห่ห้าวป่าคือบ่มาห้าวเอานี่ฮะ บ่หกซ้ำ โอ๊บเต้นเราจ้วย โอ๊บ เต้นเรายี่ติงเอ้ยโอ๊บ โอ๊บโอ๊บ
ตัวเดียว
โอ๊บเอายี่ติงยกโชว์
พูดอะ
เอ๊บดื้ออืดอืดอืด
พูดอะ
ไม่ได้จักโต
พูดอะ
เอ๊บเอาได้3ตัว4ตัวยังดี
ออกหยังน่ะดักแล้วก็ออกเนี่ย
ถึกตัวเนี่ยอยู่เนี่ยอย่างนี้บ่ถึก
ถ้ามันเรียกมาหรือ
มาเดินเนี่ยโลดเนี่ยเดินอ้าวไปเนี่ย เพิ่นมาทางพูน น้ำห้อยรถเพิ่นไปก็ได้แล้ว
โอ้
ปลาเดิดก็มีป่ะเนี่ย
เดือดเดือด ดึงเดือดดึงเดือดดึงเดือด
พูนพูน
ดึงเดือดดึงเดือดดึงเดือดอันว่าดึงเดือดดึงเดือดให้โยกงักงัก เลยอี
จับทีละตัว <laughs> นี่ติงก็ได้
มันใส่ปะเนี่ยฟังดู
เอิบเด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 ิบ เอิบ ปากคุณกระทึก ถือสู้ปากเอาโลด แต่ที่ท้ายไหนดี เอาฟังนี่ไปเนี่ย เอายี่ติงยกยก <laughs> ไม่ต้องยกไม่ต้องย่างหรอกยกเลย เอิบเอิบเอิบ
2 3 4 5
เอิบ เต้นออกตัวหนึ่งมาได้3ตัวคุ้มเต้นรอบเนี่ย ที่4ตัว
อ๋อเยละสู สุดหลายแล้วก็เอาไปได้
มันเลิกโพด ถ้าอีกอาทิตย์มาอีกรอบนึงนี่น้ำหลุดพักนี่นั่นน่ะ
เอออยู่ถึงอาทิตย์ถึงก็ได้ดอก เบิดไปเนาะ ตลอดนะ
โอ้ยป่ายังลิ้นแห้งจ้ะ ได้ทุกบาทบาทละฝูงครับ
แต่ด้านไม่ได้
สนุกหลายมือเนี่ย เอิบโอ้เอิบ เอิบ3ตัวแล้วเต้นหาเทีย ออกไป1เหลือ2
จะลากว่าไปอย่างนั้น
เต็มแล้วรอฟังออกเบิดโอ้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  <laughs> ตอนนี้ปลานิลติดมาตัวหนึ่ง
เอา ท่านเอาได้เลยล่ะออกแล้ว ไปเอา กูบ่ได้ก็ตามมัน ทางมึงไปเอา แจ็คโดดออกจากถุงกระเทียวเจ้าของแจ็คโดดออกไป
เอิบ
เนี่ยสิโดดมาหาผู้พี่
เห็นเลยเห็นพละ พยายามดอก
หยัง
มองว่าตันหันมอง
พูดน่ะพ่อแม่
น้ำท่วมน้ำก็ท่วมคอ
เหยียบ
เอิบเอิบ เอิบ
เดียวน่ะ
ตัวเดียวเต้น3เที่ย
โอ้ยเก่งต่ำนมกูสนามึงเอ๋
ฮอดเร็วด้วย
ไหลติ้งไปยังไงได้อะ
อ่านปลากระมังตัวหนึ่ง
โอ้น้ำมันเลิกดอกแต่ว่ามันโจมมันอันโจม ไปไม่ได้ดอกร้อยก็ผู
มันได้ร้อยดอก
กันยางมาเรื่อยๆเบิ้งสันดัว ถ้ามันที่จมก็ค่อยถอยขึ้นสันดัว อึบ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 
โอ้ โอ้เยเป็นพักหนึ่ง
อบ อบ โอ้ตัวใหญ่ครับ
เป็นไรเลย
อบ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 
โอ้ยโอ้ยออกเบิด
ปลา อบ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  สับ เอา อบออกสับ นี่ก็เสียนย้อเริ่มล่าแล้วครับถือปลาดีหลายมือเนี่ย จากทีละฝูง นี่ก็บ่เซาถือแล้วครับแต่ว่าเริ่มล่าแล้ว ได้ผู้ละเป็น20 โลขึ้นแล้วครับแต่ละคนนะ ได้หลายๆ ผู้หมันก็ได้30 โล40 โลละมือนี่ คุณพอแล้ว <laughs> คนก็พอแล้ว <laughs> อิดแล้วอิดน้ำปลาปลาหลายครับเลย พอ มื้อนี้ถือว่าหมานครับ ปลาอยู่เลาะฟังครับแลนเต็มเลย เขาหยอ เอิบเอิบ เอิบ นี่ปลายังเกาะอยู่ในประสูตตกซ้ำ อ๊บสามตัว นิดหน่อยล่วงไปแล้วหนึ่ง
พูดน่ะ
อ๊บ อ๊บ ตัวใหญ่นะปลา
ร้อนล่าง
โอ้โอ้
ยังดีที่มันเหลือ
เห็นลงเด้งลงเด้ง โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ออกเบิด โอ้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  ปึ๊บ ปึ๊บ
ล่ายังโตไม่เล็บไปว่า
โอ้กระมัง ตื้นๆก็อยู่ได้ปลากระมังก็ได้
โอ้ย กระดอกกระเดี่ยเว้ย
มื้อนี้ก็หมานสู่คนแล้วครับ ได้ปลาอย่างหลายเลยมื้อนี้ คูละ20-30 โลครับปลา
เอาไปกินเมี่ยงซะหน่อย
เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าแต่ละคนได้หลายเท่าใด เก็บยอแล้วก็เดี๋ยวค่อยไป เบิ่งกันครับ ได้หลายทุกคนครับเบิ่ง เซียนใหญ่สาลี <laughs> เฮ้ย อยู่ละ10 โล
กูอยู่หรอก
โอ้ยปลา
แต่ปนี้ดำเรือเนี่ย
นี้ก็มี
หลายเรื่องสนใจอยู่
เสียงดังพูดห้องอึดแล้วครับ ยกปลาขึ้นบ่ไหว <laughs> อึดแล้ว ตรง20 โล
เจ้านั่นบังกล้องไหม
เอาเดี๋ยว เอาช่างดู
พูด นี่ก็เป็น20 โลหมดแล้วครับอันนี้รอบแรงนะครับเดี๋ยวไม่รอบตั้งแต่เช้าตั้งแต่บ่ายมา ได้หลายทุกคนพูดแต่นี้ออบอ่ะ โอ
เราไปมัน้ถูกเนาะ
ออบก็ได้หลาย
กิโลให้รถ
พูดตัวงามก็มูสาม
นี่มี3 เซนครึ่ง
เส้นครึ่งเนาะย่อหางกว่าเขาเนาะ พูดอ่ะ ยายติ่งดูพูดอ่ะโอ้ขนาดเต้นออกเข้าหาเหรียญนึงยังได้หลาย ยังได้หลาย
เดี๋ยวมือเปล่าได้หลาย
จับปลาก็จับก็ใส่ถุงมือ หมวกก็บ่ใส่ของแท้ต้องบ่ใส่หมวก
อยากให้ทางนี้ไม่ได้ลงเลยเนาะให้ทางหน้าเขา
โอ้ ปลาไม่ติ่งปลานิ้นก็ได้ ได้หลายทุกคนอันนี้รอบบ่ายครับรอบบ่าย โมเมนต์เบิดมือ
โอ้ แตกบ่หัวเจ้าอ่ะ เดี๋ยวเจ้าไปก่อน
เดี๋ยว คุณ
เอา
นี่ก็หลายเดี๋ยวหิวซอย
ไปน้ำหลังอู้ประจูได้หลายกู
ปลา
ต้องคุยแต่มัน
อาสอนครับปลาหลายครับ ได้ทุกคน
เป็นยังอ่ะ
เจ้าก็ได้ท้อง
คุ้มมือเนี่ยได้หลายทุกคนครับหมานทุกคน คลิปหน้าจะไปทางใดเดี๋ยวไปตามดูกันไหมครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ